ม่ชลไลแล้วคุณจะไปส่งให้เขาเห็นแม่ทุกคนี่วนมีส่เราต้องจบทล ไม่จบแล้วะทุกคนมีเรื่องเล่าดรเปล่าจบแล้วฉันเล่าไปแล้วจบแล้วนอวอเนอะเอเาะอวอดูอยู่วะแล้วอยู่ไกลกันเน,ะนเาะเล่าเลยจริงๆเรื่องเล่าอ่ะ น่ากลัวนะนคือแบบตื่นเต้นเลยพีอบอรู้สึกงเอเล่าอะจะเล่าไรถ้าอยากฟังเรื่องอะไรก่อนเอาเรื่องที่น่ากลัวที่สุดน่ากลัวที่สุดหรอเรื่องที่น่ากลัวที่สุดนะนนอ๋ออยากฟังเรื่องที่พี่บอนอนกับพี่ยินอ่นจริงอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยอ่ะสองหมื่นคนเล่าให้ฟังเลย จริงจริงจะเล่าให้ฟังเลยอะจริงจริงสองหมื่นคนมามาเริ่มมามาเดี๋ยวมาให้ฟังมานอนฟังเลยพี่ยินแต่ต้องขอให้สองหมื่นไลค์ก่อนนะถึงจะให้ให,ให้เราไลค์ให้ฟังถึงปะ่ะตอนนี้อ๋อตอนนี้หมื่นสามให้ทุกคนถ้าได้ยินแล้วก็รีบเข้ามา,าดิอะไรพูดๆรีบเข้ามาสิครับเข้ามาครับ อ่ะเร็วทุกคนตอนนี้เฮ้ยมึงําแล้ววะแกบ้าอะไรเนอ่ะอะเกินก่อนก็ได้เกินเนี่ยเกินแล้วนะเนี่ยเกินราคาเนี่ยไม่ไม่เน็ตบอลแล้วอั่นแหละใช่พี่โซคิดถึงอ่ะ ไม่เจอพี่โซเลยเนาะวันนี้ได้เจอพี่โซปะไม่นะไม่เจอพี่โซ,เล,เ,โซเลยอ่ะไม่เจอพี่โซหลายวันแล้วเนี่ยอยากเจอพี่โซอ่ะคิดถึงพี่โซมากมยินเ <c oughs> ขาบอกขอหมื่นห้าได้ไหมหมื่นห้าได้ไหมเขาต่อรองจากสองหมื่นที่ให้ผมว่าให้ว่าไงหมื่นห้าได้ครับ ผมก็อยากรู้นนว่าพี่จะเล่าอะไรเล่าโมเมนต์ไงที่วอลเคยเล่าให้พี่ฟังอ่ะเอ้ยวอลหรือยินนะเหมือนกันนะมันเหมือนกันแล้วแหละเพราะว่าคือคนคนเดียวกันอ่ะไม่ต้องเล่าแล้วไม่ฉันจะมาฟังก็คือว่าในบกมันเป็นเอาเด็ดค้างอ่ะเรื่องน่ากลัวเรื่องน่ากลัวเหรอเชื่อไหมวันนั้นอ่ะเอาเรื่องน่ากลัวก่อนคือวันนั้นอ่ะเข้าไปห้องน้ําอ่ะเรากําลังแบบจะล้างมือเว้ยแล้วส่องกระจก แก้ตกใจมากทำไมกลัวตัวเองอ่ะอ่ะ,อะหนึ่งเรื่องจบไปละจบแล้วบายบายทุกคนเจอกนพรุ่งนี้จบหรอจบแล้ว <c oughs> <c oughs> ไม้ก็คือว่าจะเล่าวุ้ยแก้หมื่นห้าเลยก็คือจะเล่ามวยให้ฟังอันนี้คือเราฟังมาจากตัวน้องๆเลยนะคือวันวนะั้นอ่ะเขานอนด้วยการสองคนบนเตียงก็จะมีหมอนมีผ้าห่มมีเสือนอน,อนเกงนอนอเพื่ออะไรอ่ะลงดีเทลอ่ะก็คือว่า อ่าไม่แกงแล้วไม่แกงแล้วคือประมาณแบบช่วงกลางดึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเช้านะที่ที่น้องเล่าให้ฟังอ่ะเออเป็นเป็นน้องวอลเล่าให้ฟังฟิลประมาณแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่วอลเขาจะลุกไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมแล้วทีเนี้ยวอลอ่ะก็คือแบบลุกไม่ได้เพราะอะไรรู้ปะยินนอนกอดอยู่ แกอันนี้นแบบงงมากอ,อ,อ,าอะ,อะเรื่องจริงมหยินจริง,งเติมสีเติมกินอะหาเขาหาว่าฉันเติมคือเขาเขิดแหละอาจริงคือจริงๆอ่ะยินแบบนางละเมอแล้วแบบไปเกาะพี่วอแล้วพี่วอจะลุกเข้าไปเข้าห้องน้าแล้วนางอ่ะก็ลุกไม่ได้พี่วอเขาก็เลยแบบขยับตัวนิดนึงยินมันก็เลยสะดุ้งตื่นอะไรอย่างงี้จริงๆฉันบอกให้หยุด มันไม่หยุดแกคนดูบอกโขว่าเราต้องงานเรือว่าอะไรอ่ะจริงๆคือตอนนี้เขากีก,กันหมดแล้วนะ <S <S แฮทแท็กปะ,ะแฮทแท็กละแฮทแ,แฮท็กอะไรแฮทแท็กละเมอจิ้นันดับหนึ่งครับอะไรนะแฮทแท็กละเมอจิ้นมันเป็นฟิลเหมือนแบบถ้าทุกคนดูซีรีส์อะอน้าอไ,ไอจากได้แบบไอจากแบบเออเอ็มวีที่เสร็จผมมาที่แบบว่าพลแบบิกไปกอด กอดพี่วอลแล้วแบบน้ําตาไหลอ่ะคือเหมือนเงินเป๊ะเลยหน้าพี่วอลเวอร์เวอร์เหมือนเงินเป๊ะเลยอแต่ในแต่ชีวิตจริงผมสะดุ้งตื่นเหมือนกันแล้วแบบคือเธอสะดุ้งไงแต่วอลวอนางเกงอยู่สะดุ้งแล้วมาเห็นหน้าพี่วอลแบบเออหน้านี้หน้าแบบโคตรตลกผมได้อย่างชอบเลยเออให้เห็นปะอ้าวตอนนี้ขึ้นอันหนึ่งแล้วนะแฮชแท็กละเมอจินอ่ะไปให้สุดครับละเมอจินไปให้สุดอันดับหนึ่งครับละเมอจินบ ย้ำแฮชแท็กละเมอจินครับละเมอจินอ,อยาก,กอยากไงอยากเทสดูที่ว่าแฟนคลับบอกอย่าหาทำอ่ะหาทำได้แค่ไหนกันเชียว,วอ่ะแกเขาท้าทายอำนาจมืดแล้วนะดอมอ่ะดอมเนี้ยหมอยูหมูยออ่ะไม่ค่อยได้ให้ทำอะไรมากมายหน่อยขอดูพลังนีดสักรอบดิอะไรนะอะไรนะไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมายขอดูพลังหน่อยครับก่อนซีก่อนซีรีส์ออกพลังมาแค่ไหนก็เต็มตามนั้นเฮ้ยแก อย่างชอบเขาทาแล้วนะพ่อทาแล้วนะ #lmergin#lmergin มันมคำที่เท่มากอะ m e r g i n แล้วพวกเธอเป็นคนคิดก็ได้เหมือนนะไม่จริงๆอิงจริงมันคือเรื่องจริงแต่ทีเนี้ยบางครั้งอะ่ะมันคล้ายๆในฟิลที่เอมวีที่มันออกไปแต่แค่คนที่ขยับตัวก่อนอะ่ะคือเป็นหยินแค่นั้นเออตกใจคนแบบตื่น ตื่นมาแล้วไปกอดเขาอ,อยู่มันจะใครยังไม่ตะด,ดุ้งเออม<า>ไม่อยู่ๆปุ๊บเฮ้ยอย่างเงี้ยแต,แต่แต่คือตอนนั้นบอคือแบบเ <c oughs> กงอยู่ปะ่ะห <c oughs> น้าแบบหน,น้าแบบหน้าหน้าก็ยังไม่ตื่นนะแต่ก็เออแต่ดีนะที่เธอรู้สึกตัว,วไม่งั้นบอลเยี่ยวใส่ที่นอนจริงละ <c oughs> เ,เมอจีนเออ <c oughs> เป็นแบบฟิลแบบละเมอจีนเป็นโซฟาแห่งโมเมนต์นะโซฟาแห่งโมเมนต์โซฟาโมเมนต์โซฟาแห่งโมเมนต์เจอไปหลายคนแล้วนะ ไอบอลก็โดนเออบอลนะโดนก็โดนบอลนะโดนหรือแม้กระทั่งไอพร้อมพี่โซบอกว่าใจมันสั่งอะไรอุ้ยคิดถึงพี่โซอีกแล้วอะอยากเจอพี่โซไหนหนบอกจะมาวันนี้ไม่เห็นมาเลยอายินพูดถึงพี่โซทำไมไม่มาวันนี้ไม่ค่อยเจอนานเลยนะพี่โซพี่ผมรู้สึกคิดถึงพี่อีกแล้วะผิดหวังนะถ้าพี่ไม่มาอ่ะบอกพูดไหนบอกพี่จะมาวันนี้ครับไม่เห็นพี่มาเลยเออผมก็รอตั้งนานพี่ฝอยผมรอนานมากเลยเออพี่โซจริงๆ ไม่ได้นะแกงน้องแล้วบอกว่าจะมาวันนี้โอ้โโทษโทษเจ็บจมูกพี่โซบอกว่าว้าวนะว่าคนมันฮิวนี่คนมันฮิวขอโทษนะครับขอโทษนะครับคือฮิวอุ้ยพี่โซบอกว่ากูจะปาคลิปแล้วนะใจเย็นก่อนพี่โซดีที่พี่พอฉีเมล่าซีรีส์ขอวีมาเยอะๆนะคะหนูจะขอวีมาเยอะต้องต้องใช้คำว่าพิเศษแล้วนะ พิเศษพิเศษใส่ผักเดี๋ยวจะมีคนผักผักห้าเออเธอพูดดีมันจะมีซีซันซีซันสามก่อนเป็นกลุกลลักแหละกลุ่นพ่อกลักรุ่นพ่อซีซันสี่อะไรนะวอลักลุ่นปู่กลุ่นปู่อะซีซันสุดท้ายรุ่นลุงก่อนเออลุงก่อน เออโกลักรุ่นลุงแล้วก็มาโกลักรุ่นปู่เป็นซีซันสุดท้ายคือเราอ่ะจะทำมีมีผ้าปกด้วยเป็นอะไรโกลักลงศพเลยก็คือตอนตายแล้วหรอก็คือเราจะทําแบบกลักกันยาวไปเลยจนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจนกว่าน้องจะแก่อเอคือเราจะไม่ให้สองคนเนี้ยแยกจากกันเลยอ่ะจริงโกลักรุ่นพ่อเขาํำกันได้เลยกลักรุ่นพ่อวาสานานเขาบอกว่า ทาจริงเหรออ่ะเม้นก่อนเข้านอนเขาถามว่าไม่เจอหน้ากันเลยอ่ะพูดเม้นก่อนเข้านอนรายการนี้ก็เหมือนจะบอกว่าจะมาบอกว่าจะมาแต่ไม่มาแต่ก็ไม่มาไม่รู้จะไม่เป็นไรหลอกก็เข้าใจแล้วอ่ะพูดพูดถึงเม้นก่อนเข้านอนบอกว่าจะมาผมก็นั่งรอเฮ้ย่อยฮห้โอลอ่ะไม่มีไม่มีใครขอหนึ่งขอหนึ่งท่อนตอนนี้บอกอะไรก็พี่บอกให้ผมรอผมรอนานมากเลยหรือปะ ก็คนมันฮิวนี่ขอโทษนะครับควรเป็นฮิวนี่กูบอกเลยไงเอออุ้ยกูบอกเลยไงอาอซีพี่เหนือคือโกหกหรอแกวัซานวัซานแกงแกงเขาบอกว่าแกงหม้อใหญ่มากใช่อยากให้กินกันทางตำบลหมู่บ้านไปเลยคนมันฮิวนี่คนมันฮิวนี่กูฮิวนี่เขาบอกว่าวันนี้ใส่เสื้อคู่เหรอ ไม่มันเป็นสีเดียวกันจริงๆแล้วว่ะเอาป่ะก็คือว่าอ่ะตามนั้นแหละเล่าไปแล้วอ่ะเร็วจังวะขอนึงลิงโทนที่เธอชอบอ่ะเอายินก่อนหนึ่งลิงโทนที่ชอบที่ไม่ใช่ตัวเองขอโทษนะครับบางคนมันหิวนี่อ่ะหนึ่งลิงโทนท่นึงกูบอกหรือไงไม่กลัวหรอกแก พี่เหนือหรอพี่เหนือตอนนี้อ่านบทอยู่แกแบบ <No way. S 1> พวกแบบไหนลองเปิดดิไหนลองเปิดพี่เหนือทาอะไรอ่ะ <laughs> พี่เหนืออ่านบทอย่าใส่ไยน้องเล่าเรื่องโทศรศัพท์อาโทศรศัพท์อะเขาถามว่าไปเปลี่ยนแบบมาเป็นไงบ้างไม่ได้ลองไลฟ์เลยครับเขาบอกเดี๋ยวไว้แบบพี่ยินว่างๆเดี๋ยวพี่ยินจะลองไลฟ์นะฮะช่วงนี้ตอนนี้ติดพ่อบีพี่วอติดเทรนอยู่ค่ะ ผมจะเอาคำว่าคาว่าอะไรโมเมนต์จีนไม่ให้ละเมอร์จีนอ๋อละเมอร์จีนอาญาอีกทีหนึ่งแฮชแท็กละเมอร์จีนครับอืเท่านั้นบออะไรละเมอร์จีนมาเร็วแฮชแท็กละเมอร์จีนนะครับอือย่าลืมอย่าแกท้าทายอำนาจมืดเหรอพลังอะ่ะพลังยอมมากคือแบบ อะไรอ่ะละเมอชิ้นอ่ะบอลาโดนอโ <laughs> ดนยังไงอ่บะบอลดนบอลดนอโดนใครใครเป็นคนบนนอลาโดนทะคผมอ๋อ <laughs> แบบปภาบอันเดียวกันเลยไม่คือ <laughs> คือยังไงนะเอามหมยคือผมด้วยความเป็นสไตล์ที่แบบว่าไม่ชอบให้ทำอะไรเออแล้วแบบว่าเราคนจะไม่อยากนอนคนที่มันมูงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมหนาวไงก็จะแบบว่าเอาปลายผ้ามาห่มเหมือนมอนโดนละเมอแล้วมันเห็นมันเอาผ้ามาห่มให้แล้วจับไปแล้วก็ละเมอจิ้นสอบไม่คือแบบอุ่นนะเอาผ้ามาห่มแล้วก็จับขาไปเลยเออยอมนะยอมนะงงเออแต่ละคนเบอร์เขาบอกว่าละเมอจิ้นติดเทลแล้วนะ แกหาทำปะเห็นนเเดดอัับขาบอกว่าถ้าติดเทนอันดับหนึ่งเออจริงเหรอขึ้นแล้วเหรออันดัไหนดูดิอันดับแปดละละเมือชินบอหาทำนะคะต่อไปก็เตียงแห่งโมเมนต์ผมผมรอขออันดับหนึ่งก่อนตอนนี้ยังไม่อยากพูดเยอะแกอันดับเจ็ดแล้ววะละเมือชินอ่ะละมือชินติดอันดับแล้วนะโอ้หาทำเนาะเอาจริงแบบอันดับหนึ่งแล้วค่อยว่ากันเฮ้ยสูตรพ่อท้าทายนะอำนาจ พออเทสอำนาจไปไม่ได้เช่เนานแล้วแซมหน้าธรรนาอำนาจ,จเจริญหนึ่ง <laughs> เรื่องนั่งตักบนรถจริงๆคือฉันเป็นคนขับแล้วฉันไม่รู้ว่าแบบเขานั่งตักกันยังไงคือนั่งตักกันยังไงนั่งตักกันเหรอตอนที่พี่ขับรถอะไม่นั่งซ้อนกันเลยก็ซอนก็คือการนั่งตักนั่นแหละจริงฟิลแฟน,นอะเนาะ <laughs> พ่ออย่าท้าอุ้ย พี่โซบอกว่า mhm. อันเดบอันดับหนึ่งแล้วหอมแก้มให้ดูหน่อยปั่นอยู่หุ้ยจริงๆกับพี่โซอ่ะอยากให้พี่โซมากองถ่ายเนาะวันเนี้ยเสียดายว่ะพี่โซมากองถ่ายผมยังไงจุ๊บโชเลยแล้วพี่โซมากองถ่ายจริงถ้าพี่โซมากองถ่ายนี่จุ๊บแก้มบอชว์แล้วนะเออแต่พี่โซไม่มาติดที่พี่โซไม่มาไงไม่งั้นจริงแล้วพี่โซบอกว่าจะมาไม่มาไลสดไลสดวัสันวัสันอันดับหนึ่งเพราะหอมแก้มไม่ได้จริงๆอ่ะ ถ้าถ้พี่โซมาคือแบบโชว์แล้วแต่วันนี้พี่โซไม่มาพี่โซบอกว่าท่านอนดับหนึ่งจะให้แบบยินกับวอจุบกันแต่พี่โซไม่มา,อ,าอ่ะพูเ่เสียดายยังไงยังไงเสียดายวันนี้มากนึกว่าจะมาอืแต่ไม่มาพี่โซบอกว่าเกลียดเรื่องถูกแล้ววา่าซานอันดับหนึ่งแกตอนนี้ขึ้นจริง,รงๆเหรอ ตอนนี้ขึ้น,น,ด,ด,น,นดับเลยนะฮะยินอันดับอะไรนะดูเลยละเมอจีนอะแฮแทกอะไม่หนึ่งง่ายหรอกอันดนะับให้เฮ้ยแกเป็นไงไปทาเขาว่าอันดับสี่แล้วพ่อเขาบอกสี่แล้วใช่ละเมอจีนสุด <c oughs> <s Formula> ผมยังจะผมจะยังไม่ชมครับตอนนี้ได้แค่ยิ้มได้แค่ยิ้มมุมปากยังไงยังไงตอนนี้ยังไม่ชมครับได้แค่ยิ้มมุมปากผมยังเชื่อว่าพลังของรอบนี้ไปได้สุดกว่านี้เฮ้ยแต่ก็ไปให้สุดละขอบฟ้านะที่แฮชแท็กลาเมอจินเออแกเขาบอกที่สามแล้วจริงปะจริงเหรอดูดิเออที่สามแล้วโอ้โหเอาจริงอันนี้คือมันคือเรื่องจริงนะแกที่แบบ บอนังเล่าให้ฟังเรื่องที่แบบว่ายินนางละมือไงแล้วแบบมากอดไว้แบบฟิลแบบไม่ให้เธอไปอะไรเงี้ยเกิดขึ้นก่อนปล่อยเอ็มวีไงแต่ว่าเราเห็นเอ็มวีมาเออแต่เราเห็นเอ็มวีมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วไงลืมภาพไปแล้วจนมาเห็นเอ็มวีอีกรอบแล้วแบบเอยเออว่ามันเหมือนเป๊ะเลยเหมือนเลยแล้วบอทําหน้าแบบอย่างเงี้ยบอบอกแบบนางตกใจอ่ะเออฟิลแบบตกใจอ่ะแกแบบอะไรเขาเนี่จริงๆสมา่าหยินแอบ แอบแบบแอบมีใจเอออยากสร้างโมเมนต์พี่ไ่สร้างผมเอาเนียนๆหน่อยไว้ตอนนอนแรงอ่ะละเมอ<ร>จินจ้นจริงละเมอจิน้นพ่อเล่นผิดดอมแล้วนะเขาบอกว่าตอนนี้จะที่หนึ่งแล้วนะหาทามนะพ่อทอมดอมนีบ้าจีเด้อ ไม่ชมว่ากันเนี่ยจังซ่านยังไม่ชมว่าซ่านว่าซ่านยังไม่ชมว่าซ่านยอมมากพี่บอตอนนั้นนะเขาถามว่าหน้าตาคือตกใจประมาณไหนตอนที่ยีหินกอดรู้สึกยังไงแบบสะดุ้งคุณเคยเห็นตาแบบยังไม่เปิดตอนที่มันแบบจะไปห้องน้ำแล้วตายังไม่เปิดยังไงยังไงหน้านี้ พี่อนพูดเรื่องโทรศัพท์อ๋อแกวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องคือโทรศัพท์พี่ยินไปอยู่กับบอทั้งวันอันเนี้ยไม่ได้สร้างแต่เกิดขึ้นจริงงงทุกคนงงหยิบแล้วไปเฮ้ยคุยหยิบโทรศัพท์ไปเพีายงหายไปเลยหายไปเลยไม่แล้วถืออยู่คนเดียวคล้องไว้ตลอด <c oughs> เดินรอบกองเห <c oughs> มือนเขาจะอวดอะ <c oughs> แล้ววิ่งพาพี่แบงวิ่งรอบมหาลาัยเลยวันเนี้ยฉันงงอยู่นะเขาเหมือนว่างอะพาพี่แบงวิ่งเลยแล้วพี่แบงก <c oughs> โอ้ยจริงจงพี่โซโมเมนโทรศัพท์อะหนูยอมคอนเทนต์นี้เลยอะอยากกราบเลยอะโมเมนโทรศัพท์อะฟ้าเออฟ้าบอกว่าฟ้าโทรศัพท์ก็ใก็้ให้กันกัดจิ้นกูงพี่ฟ้าบอกว่าโทรศัพท์ก็จิ้นกันได้ไม่อะไรยังไงผมอยากอ,อบอกอะไรหน่อยครับพี่ฟ้าผมมองคนผิดไป จริงๆแล้วผมพี่ฟ้าเป็นคนดีครับขอโทษจริงๆไอเลือพี่ฟ้าเรา้องแกปหาว่าพี่ฟ้าแกล่ะพี่โซบอกว่าฉันอยากไปดูฉันไม่ได้ไปกองไอ้แกะพี่โซอ่ะพี่โซก็ลองติดตามได้ี่ช่องแกตอนนี้ยี่สิบเคแล้วอ่ะเขาเธอทายกันอ่ะอุ้ยยี่สิบเคไม่ใช่เป้าหมายของผมเป้าหมายผมคืออันดับหนึ่งอ่าเธอได้ยินกันแล้วใช่ไหมแกอันดับสองแล้วจริงปะหนึ่งแล้ว เอาดีๆเอออันดับหนึ่งแล้วอันดับหนึ่งแล้วแมากแกฉันขอโทษม่ไหมไม่ไม่แต่เอาจริงๆคือมันคือเรื่องจริงละเมอร์จิ้นอ่ะมันเป็นฟิลแบบที่ที่บอกไปแต่ตอนนี้คืออันดับหนึ่งแล้วหนึ่งแบบหนึ่งจริงๆบ้านเป็นอันดับหนึ่งนี่กำลังงัดกับ B t s เอ้าวงัดกับวงบ t s เอาแล้วละเมอร์จินเฮ้ยละเมอร์จิ้นนะมาดิครับ อเป็นไงเธอท้ากันผิดคนแล้วอะยอมอยู่นวะวอลเมอจิน้น <c oughs> พี่โซบอกว่าหอมแก้มพี่โซวันหลังพี่โซต้องมาที่กองถ่ายแล้วก็จะได้แบบให้ยินกับบอแบบว่าหอมแก้มกันเข้าใจปะ <c oughs> สัญญาแล้วค่ะออะหอมแก้มอาวอหอมแก้มหน้าจอหน่อย <c oughs> เออเขาหอมแล้วนะพี่อวอะ แกเอาจริงๆเกินไปปะรางวัลรางวัลรางใจไงบอกแล้วพ่อทาเป็นคนจริงหยินเลยต้องโทษหยินเลยเพราะหยินไม่หยุดมันก็เลยหยุดจริงหนูมาร์คไอครีมต้องเข้าพี่แบงค์เดี๋ยวลบกวนหานี้ด้วยนะไอครีมให้กับดอมพ่อวีพี่วอลด้วยนะน้องการน้องการไม่เจอน้องการเลยเจริงปะบอกให้มาถ่ายเป็นบทเอ็มอะน้องการเนี่ย เดีด๋ยวจะปกักบุดนะปกักบุดน้องกางก่อนทุกคนคนนี้เล่นเป็นเอ็มจริงคนนี้เล่นเป็นเอ็มนะบอกเลยหอมแก้มพ่อไหมคะขอบตาดำเพราะปั่นทวิดได้ๆคือหันกล้องให้พี่พร้อมหน่อยคะ่ะพี่พร้อมยินพี่พร้อมอ่านบทหรอ อ้าวพี่แบงน้องเล่นเกมหรอผอมไปอ่านบทมันเล่นอะไรไม่มันเล่นเกมซอมบี้อ่ะซอมบี้มันไม่ได้อ่ะพูดๆอ่ะตอนนี้พร้อมทำอะไรอยู่พร้อมเล่นเกมอยู่ทุกคนมันนากระเด็นเลยไม่เป็นไรพร้อมไ่อ่านบทเดี๋ยวนี้พี่จะได้เล่นเกมใช่เลยหรอกเออทุกคน นี่คือสภาพพี่เหนือหลังจากที่กลับมารับดิรับ <laughs> แกเอาจริงเป็นงงมาก,กว่านี้ัเนเหนหอใช่ใช่ฉันงงไปหมดแล้วอะจริงเหรอวอรไหนดูหน่อยแกห้าหมื่นสองทวีตเฮ้ยกำลังตกกับ BTS อยู่เฮ้ย ผมสองคนเมนใครครับเนี่ยคุณคุณคือใครอะ่ะทำไมแบบอันนั้นกันขนาดนั้นอะ่ะการ KPN ปังมากเอาจริง RC ช่องเมนกับเขานอนจะพูดยามนะไม่ยอมมานะวันเนี้ย RC กับคิมอ่ะเดี๋ยวก่อนแล้วบอกว่าจะมานะเมนกับเ้านอนอนะ่ะชันละใจหาย อย่าหาทำนะพ่อเขาบอกอย่าหาทำนะยินไม่ได้แล้วนะทำไมต้องไปลองข่ผลอะไรเพือะไรรางวัลให้ลายยินเขาถามรางวัลอยากให้ผมทำอะไรอ่ะพูดอยากให้ผมทำอะไรก็พิมพ์มาคอมเมนต์มาเออคอมเมนต์มา <laughs> พี่พออันดับหนึ่งแล้วตามสัญญาพี่พออยากให้เขาทำอะไรให้เขาบอก หืมรอบหนึ่งแล้วทำอะไร,รอ่ะปบมือให้หน่อยครับ <c oughs> ไม่ใช่ต้องให้ต้องถามเขาสิคุณอยากให้ผมทำอะไรคุณอยากให้ผมทำอะไรอ่ะก็จ้างคุณก็จ้างผมสิ <c oughs> โอ้ยแกเป็นงงมากทุกคนนไม่เกินไปบ้านบ้านเนี้ยคือแบบแรงมากอะ่ะฉันงงไปหมดแล้วอะ่ะ อยเขาบอกว่าให้หลอมหูมแรมกูมลีผู้รอบูใช่หลอมหูมหลอมหูมหลอมหูมอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะได้เวลาแล้วเดี๋ยวพี่พร้อมต้องไปอ่านบทแล้วเนี่ยเนี่ยพี่พร้อมเครียดมากเลยทุกคนดูดิเครียดปะล่ะเนี่ยฆ่าคนไปหลายคนแล้วพี่พร้อมเครียดมาก ซีเอพี่พร้อมค่่ะเดวให้ดูพี่พร้อมพี่อนขอคุยกับไไม่ได้อยากคุยว่าอะไรเอออยากคุยอะขอขอหนึ่งหัวข้อว่าอยากคุยเกี่ยวกับอยากคุยเกี่ยวกับวนนีเฮ้ยอจริงจริงพี่ผมว่าต้องให้มันไม่นั่งคุยที่โต๊ะจริงจริงอะลุกอะปลุกไปเพราะว่าจะมีคนเสียบ PS4 พเอสี่แล้วนะถ้าเธอลุกคือเสียหมาเธอจะลุกหรือเปล่า แกงใช่แกงหม้อใหญ่พี่เหนือสู้ๆนะเขาไม่ได้ไหมายถึงว่าแบบเหนือพระรามนะเล่นเกมอะสู้ๆนะ,ะพ่ออยล่าืมสัญญาล่ะเขาบอกว่าขอรูปคู่เป็นรางวัลที่หนึ่งก่อนครับพี่อัน๋นไดบงงง้บอสงงแงใช่บอสเด็กมากบอสคือใครอะ่ะ แล้วบอสคือใครยินบ,บอสบอสคือใครบอสอ่ะบอสเคยพรในเกมบอสในเกมบอสในเกมหรอบอสบอส,บอ,สอะไรอย่างเง <laughs> ี้ยบ่ส <laughs> เราเล่นเราเล่นแกงทั้งประเทศโอ้ <laughs> oh my god พี่พร้อมสู้ๆ <laughs> อ่ะไปแล้วไปแล้วขอบคุณทุกคนมากละเมอร์จินเดี๋ยวไว้ <laughs> <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไว้แบบว่าเราจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ขอบคุณย้อนหลังแล้วกันสำหรับแฮชแท็กระเมอจินอ่ะพี่วอส่งท้ายบายบายครับจบจบส่งท้ายหน่อยฮะคุณยินระเมอร์จินขอบคุณสำหรับแฮชแท็กระเมอจินครับยังคงเชื่อว่าในพลังของบ้านนี้อยู่ครับศรัทธาศรัทธาขอบคุณมากเออสำลายกันหนึงเงี้ย <laughs> ไปแล้วฮะบายบายพี bye ่วยหกเพียนดื่มแล้วพูด